To you.
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. อุ้ย
อธิษฐานเอาอธิษฐาน
นะวันนี้เป็น
อ่า
วันเกิด
อธิษฐานนะคะ พี่ยาว
ยาวเป็นตะเมิงนะครับนะขอให้สุขภาพ
พี่สอกับดาวนี่และทีมงาน เจ โอ ทู แล้วก็เสียอาร์ม
รวยยศศักดิ์นะครับอ่า
เจ โอ วัน นะคะแล้วก็ท่านประธาน
เปิด
คุณหมอ
นะ
ค่ะ เจ โอ ทู มา to you เอ้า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 
สู้ สู้สู้สู้
เอาเอามันคือบ่ดับเอามันคือบ่ดับเอา
เออ
เอาเออ Happy birthday มีความสุขมาก ๆ นะคะ
ติดตาม
ค่ะ
คลิปนี้ครับขอให้พี่ยาวสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
เก้าปีซื้อ
อ่าครับ
เฮ้ยพี่ยาวพี่ยาวบอกเท่าไหร่นะพี่ยาวพี่ยาว
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าซื้อเลย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยอยู่คู่กับองค์กรสาวน้อยไปนานๆครับ
เอาพี่ยาวมันคือบ่ดับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องที่เรา
เดี๋ยวนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องนี่ เท่านี้ก่อนนะครับนะฮะเดี๋ยวเจอ รอติดตามครับใน
วันเกิดพี่ยาวค่ะ
ขอบคุณ
อ่าวันนี้เจ๊หมูมา Happy Birthday เจ๊ไอพี่ยาวนะคะ พี่ยาวเป็นตาเบิ่งขอให้พี่ยาวเอ่อมีความสุขนะคะเฮงเฮงปังปังๆเฮ็ดคลิปกะ ให้ปังปังๆทะลุไปเลยหนึ่งล้านผู้ติดตามไปเลยนะคะพี่ยาวเด้อเอาเจ๊หมู สิคอยติดตามใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้เจ๊หมูขอขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ